จะเป็นการแสดงที่เริ่มตั้งแต่การขับเสภาเป็นการเล่าเรื่องถึงความกล้าหาญและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยนะคะที่ได้ต่อสู้เพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินไทยตั้งแต่สมัยโบราณนะคะทำให้เราได้มีพื้นแผ่นดินอยู่อาศัยนะคะจนกระทั่งตราบจนถึงทุกวันนี้ค่ะโดยที่นะคะสำหรับการแสดงชุดนี้นะคะจะเป็นการแสดงที่มีศิลปะวัฒนธรรมซึ่งสำคัญนะคะและได้รวบรวมเอาสัญลักษณ์ของความเป็นไทยซึ่งถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยทั้งชาตินะคะสำหรับในช่วงนี้ถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุดประวัติธงชาติไทยเทิดไท้องค์ราชันครบ 84 พรรษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีวิมลบริหารธุรกิจขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ประวัติศาสตร์ชาติไทย ได้จารึก ครั้งพม่า ข้าศึก เข้ามา ผ่าน ช่างโหดร้าย เรือดีเหมือนพวกมาร ใช้อัคคีพาน บ้านเมือง เรา กรุงศรีอยุธยา ไม่ข้า นั้น ขับขันถูกตีแตก แหลก สลาย พญาตากหากตัวกู อยู่ก็ตาย ชวนสาย ตีฝ่า ผ่ากลาง วง ด้วยแน่วแน่ แก้แค้น แสนเจ็บช้ำ พม่าทำกับไทย ไม่ลืมลง จะต่อสู้กู้ชาติไว้ ให้ยืนยง เจตจำนง ตั้งสัจจะ ประนิธาน จะกอบกู้ แผ่นดินไว้ ให้อิสระ นำคนไทยสู่ชัยชนะ มิรู้ สิ่ง ตัวตายฝากชื่อไว้ ในแผ่นดิน เธอชีวินบรรพบุรุษ สุดบูชา พี่น้องคนไทยที่รัก และเคารพ ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ครับ กว่าเราจะมีชาติ มีบ้านเมืองได้อยู่อาศัยมาตราบเท่าทุกวันนี้ บรรพบุรุษของเราในอดีต ได้ต่อสู้มาหลายยุคหลายสมัย ตั้งแต่สมัยสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรีตลอดจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ปีพุทธศักราช 2310 ตรงกับวันอังคารเดือน 9 ขึ้น 10 ค่ำปีกุล เป็นวันที่บ้านเมืองประสบกับความหายนะ บ้านแตกสลายขาด บ้านเมืองวัดวาพระมหาปราสาทราชวังถูกเผาผลาญวอดวาย คนไทย ต้องถูกขวาดต้อนไปเป็นเฉลย น้ำตาของคนไทยต้องเจิ่งนองเป็นสายเลือด ยากที่จะลืมเลือนจากความทรงจำนั้นได้ ครับ บรรพบุรุษของเรา เป็นผู้กล้า ตั้งแต่ครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระองค์ซัมกยุทธาถี ที่จังหวัดสุพรรณบุรี จนฟันพระมหาอุปราชฟุบสิ้นพระชนบนคอช้าง คนไทยได้ชัยชนะอีกครั้งหนึ่ง ครับ ต่อมา 117 ปีกรุงศรีอยุธยาว่างศึก เพราะข้าศึกขางเกงฝีมือนักรบไทย ครับ จึงได้มีการแตกเป็นฝักเป็นฝ่าย คนไทย ได้ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยอีกครั้งหนึ่งในปีพ.ศ. 2310 ปีที่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงทำการกู้ชาติโดยขับไล่ ศัตรูออกจากผืนแผ่นดินไทย เพียงแค่เวลา 8 เดือนและสิ่งที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ถือได้ว่าเป็นมรดกและศิลปะ ที่ได้รับการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นอีกชุดหนึ่งครับ ชมการไล่ลำเพื่อเป็นการรำลึกถึง ดวงพระวิญญาณของบุรพกษัตราธิราชเจ้าและเหล่าบรรพชนผู้กล้า ที่ได้ทรงกอบกู้เอกราชทำให้เราได้มีแผ่นดินได้อยู่อาศัยมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ครับ ครับ ดูความงดงาม ของศิลปะ ของไทย ซึ่งบ่งบอกถึง ความเป็นเอกลักษณ์ของชาติ การเป็นสมบัติอีกชิ้นหนึ่งที่ทุก ไทยคนไทยทุกคนต้องช่วยกันดูแลและรักษา นะครับ เห็นไหมครับการไล่ลำที่มีความอ่อนช้อยและงดงาม จากในอดีตที่ผ่านมา การกู้ชาติบ้านเมืองแต่ละครั้งไม่จำเป็นต้องเป็นสุภาพบุรุษ หรือชาติชายชาตินักรบ ถึงแม้สุภาพสตรีก็สามารถที่จะจับดาบเข้าต่อสู้รักษาผืนแผ่นดินแห่งนี้ไว้นะครับไม่แพ้ ชายชาติทหารอีกเช่นกันนะครับเอาละครับหลังจากนั้นเสร็จแล้วมาชมการต่อสู้ ภาพแห่งประวัติศาสตร์ของคนไทยที่ได้รักษาชาติบ้านเมืองมานับเป็นร้อยๆปีครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูการต่อสู้ด้วยดาบต่อดาบย้อนสู่ในอดีตในสมัยกรุงศรีอยุธยา เอาละครับมาดูการต่อสู้ด้วยดาบเดียวต่อดาบเดียว เป็นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ในชุดนี้ให้เห็นถึงประวัติศาสตร์ของชาติไทย ที่ได้กอบกู้เอกราชนะครับจนเราได้มีแผ่นดินได้อยู่อาศัยมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ครับ เอามาเข้ามา เฮ้ย วังไอ้ตีตีไอ้ฟันหัวเพียไป ไป นี่แหละครับคือร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์ ที่คนไทยได้ต่อสู้กันด้วยอาวุธดาบหอกแหลเหลาที่รักษาชาติบ้านเมืองมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ครับ เอาเข้ามาไอ้มึงอย่าอยู่เลยตายตีไว้ ตีตีไอ้หัวเรียบไอ้วัดทีบโอ้โห เอามา นะครับ เป็นภาพในสมัยกรุงศรีอยุธยา ที่คนไทยได้รบกันลักษณะแบบนี้ทำให้เรามีชาติ นะครับได้อยู่อาศัย ศึกษาหาความรู้มาตราบเท่าทุกวันนี้ครับมาเข้ามาเอ้ยมึงจะอยู่ตายไอ้ตีเฮ้ยปั๊บไปมึงตายตีฟันเข้าไปตีเข้าไปไอ้ เข้ามา เห็นไหมครับ ระวังไอ้ มึงจะอยู่เลยตายไอ้มึงตายครับตายไอ้เฮ้ยเฮ้ยปั๊บไปตีวัดเข้าไปหน้าระวังเฮ้ยตีเฮ้ยเฮ้ยหัวเข้าให้ นี่คือร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์ ที่บรรพบุรุษของเราไม่ว่าชายหรือหญิงได้จับอาวุธเข้าต่อสู้รักษาชาติบ้านเมืองมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ วังมึงตัวไอ้ตีไอ้ชามึงจะอยู่ไหนฟับไปที่เข้าไปหัวเข้าไปตีเข้าไปมา ทีบจบไปแล้วครับการแสดงดาบเดี่ยวต่อดาบเดี่ยวชมการแสดงชุดต่อไปนะครับเรียกว่าดาบสองมือกับดาบสองมือครับ เอาละครับไม่ต้องลำแล้วมา เป็นสุภาพบุรุษกับสุภาพสตรีอีกชุดหนึ่งนะครับ เรียกว่าดาบสองมือต่อดาบสองมือครับ ระวัง ไอ้มึงอย่าอยู่อย่าอยู่ตีเข้าไปตีเข้าไปฟันตีครับหัวเข้าไปหัวเข้าไปหัวเข้าไปหัวแทออกไป ชายชาตินักรบ นะครับที่เป็นสุภาพสตรี ที่ได้จับดาบเข้าต่อสู้นะครับตัวอย่างมีเยอะนะครับเช่นคุณหญิงโบรักษาเมืองโคราช ท้าวสุรนารีรักษาเมืองถลางนะครับองค์พระสุริโยไทยพระองค์สละชีพเพื่อชาตินะครับทำการสู้รบเอาเข้ามา นี่แหละครับ เป็นรากเหง้าของคนไทยที่คนไทยทุกคนต้องจดจำและช่วยกันดูแลและรักษาเพราะสิ่งเหล่านี้คือสมบัติของชาติครับมาเฮ้ยมึงเสียหายเฮ้ยมึงไงมึงจะอยู่ไรไอ้ เฮ้ยโอ้ย เอาละเข้ามาพยายามเล่นกลางกลางกลาง เอามา มึงเอาละเหลือดาบเดียวเสร็จกูแน่มึงไอ้ไอ้ไว้ไอ้ไว้ไอ้ไว้เธอมาเฮ้ยหัวเข้าไปพูดเฮ้ย ไม่ใช่ย่อยหญิงไทยนะครับมีฝีไม้ลายมือ ทั้งมือทั้งเท้านะครับเข้ามา วัง ไปมึงอย่าอยู่อย่าอยู่ตายไอ้ไอ้ไอ้ไป ออกช้ามึง หน้านั้นน่ะ ยับไอ้ปั๊บไอ้เข้าไป เอานะเอา นี่คือร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์ในสมัยอยุธยาที่คนไทยได้สู้รบกันลักษณะแบบนี้จนเราได้มีชาตินะครับได้อยู่อาศัยศึกษาหาความรู้มาจนตราบเท่าทุกวันนี้ครับ ไปลงมึงอย่าอยู่แล้วหัวเข้าไปตีไอ้มึงไอ้ ที่ออกไป นะครับพวกเราเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่แต่มีใจรักในด้านศิลปะรักษาวัฒนธรรมนะครับ เอามา ระวัง ไอ้มึงท้องตีเข้าไปไว้มึงอย่าอยู่เลยถั่วเข้าไปไอ้สับไปฟันเข้าไปมึงอย่าอยู่เลยตีฟับเข้าไปหัวเข้าไปไปตีตีถีบฟับถั่วเอ้ยมึงถีบออกไป จบไปอีกคู่หนึ่งครับเป็นการต่อสู้ที่เรียกว่าดาบสองมือต่อดาบสองมือนะครับชมการแสดงชุดต่อไปครับเป็นคู่สุดท้ายเรียกว่าดาบสองมือต่อดาบด้างครับ ก็เอามาแล้วว่ามันไม่รอช้าโดนทีไปเลย มึง เอาละครับดูการต่อสู้ในชุดนี้อีกชุดสุดท้าย ที่เรียกว่าดาบสองมือต่อดาบดั้ง ไปไปหัวปั๊บเฮ้ยอยู่ไอ้ ตีออกไปมึงเฮ้ย นี่นะครับดูลีลา เป็นนักรบชายชาติทหารที่รักษาชาติบ้านเมืองมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ครับ เอาเข้ามา เฮ้ย ไปหัวตีเข้าไปหัวเข้าไปตีตีตีมึงตายไอ้อัพแทงเข้าไปหัว ปั๊บเอาหัวโอ้โห โดดตัวลอยเลยเอามา นี่แหละครับ ลากเหง้าบรรพบุรุษของเราได้สู้รบกันลักษณะแบบนี้ ด้วยดาบต่อดาบ ที่รักษาชาติบ้านเมืองตอนพวกเราได้มีที่อยู่อาศัยมาจนตราบเท่าทุกวันนี้มาเข้ามามึงไอ้มึงไอ้ ถีบไอ้ผู้โอ้ย มึงเอ้ยถ้าหลบไม่ทันหน้าอกแหกเลยนะน่ะ เอามา มึงเหลือไอ้รอร้อยมึงตบเข้าไป ถีบออกไป ดึงไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดเฮ้ย เอาเข้ามา อย่างนี้นะครับ เรียกว่าดาบสองมือกับดาบด้ามครับ เข้ามา ไปหัวตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปหัวเข้าไปหัวเข้าไปควักเข้าไปมึงอย่าอยู่เลยตายตีตีตีไอ้ชับไปตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปไอ้ มึง เอาละ นี่คือความกล้าหาญของบรรพบุรุษที่สละเลือดเนื้อชีวิตและรอยคราบน้ำตารักษาดินแดนแห่งนี้ไว้ด้วยความลำบากยากเข็ญมามึงเข้ามามึงไอ้ไป ไปหวดปับเข้าไปปับเข้าไปหนึ่งหนึ่งดาบหวดเข้าไปสองดาบสามดาบสี่ดาบมึงอย่าอยู่ไรถีบ ครับจบแล้วครับในชุดนี้ครับ
เมืองสยามนามแผ่นดินเทิดชีวินบรรพบุรุษสุดบูชา กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ ผืนแผ่นดินแห่งนี้ที่เราได้อยู่อาศัยทำมาหากิน ศึกษาหาความรู้มาตราบเท่าทุกวันนี้ บรรพบุรุษของเราในอดีตไม่ว่าชายหรือหญิง ได้เสียสละเลือดเนื้อชีวิต หยาดเหงื่อและรอยคราบน้ำตา ปกป้องรักษาผืนแผ่นดินแห่งนี้ไว้ให้ลูกไทยหลานไทยได้อยู่อาศัยกันอย่างมีความสุขมาตราบเท่าทุกวันนี้ เราได้มีชาติมีศาสนา มีองค์พระมหากษัตริย์ มีศิลปะมีวัฒนธรรมมีประเพณีที่งดงาม และที่สำคัญเรายังมีสัญลักษณ์ของความเป็นไทยนั่นคือธงไตรรงค์หรือธงชาติไทยที่เราได้ยินตรงเคารพธงชาติในเวลา 8 นาฬิกาหรือ 18 นาฬิกาค่ะ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยจำได้ไหมพี่น้องร้องกันเก่งหากคนไทยหันมาฆ่ากันเองจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังค่ะธงชาติไทยประกอบไปด้วย3สีสีแดงหมายถึงเลือดของคนไทยทั้งชาติสีขาวหมายถึงศาสนาผ่องใส ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนทุกคนเป็นคนดี